เพิ่นแฮงเว้าอ่ะ
มาแล้วลูกชายกับลูกสาวคู่หูดูโอมานี่
แม่นค่ะ
ไปจัดเพลงคู่ให้ละ
อะไร
คือกันแต่หู
หนูมีเหรอเด้แม่ม่วง
แม่
พี่เกดมีแล้ว
ไม่หูเหมือนกันจริง
สมัยข่อยผมผอมเป็นจังซี่ล่ะ
ๆฮะ
สมัยข่อยจะจอยจังซี่ล่ะ
สมัยผมจอยๆยังสี่เหล่าสั่น ทัวร์จีนมาแล้วค่ะ ทัวร์จีนพร้อมขึ้นรถแล้วค่ะ สวัสดีไอ้ปืน
สวัสดีครับ
ตำนานสระผม40 บาท
เออต้องไปใส่บริการเราเหรอเด้อสารเรา
พี่เกียรติมาไปนอน
บ่จืดได้หรอเฮ้ย
เสียติดแก่ๆอยู่
ฮะ
เสียติดแก่ๆ
โอ้มันเสร็จซื้อมันบ่จืนมันแห้งอยู่ มารอรับลูกๆนะ
ไปมากเลยนะ ใส่เสื้อ
สิว่าเย็นอยู่ตัว
กำลังมันติดเก็บ อะไร ดาราเขาไม่ถ่าย
มาแล้วพี่น้องมาแล้ว
น้าเอ๋ อย่างอ่ะ สั่งกล่อง
เอาหมูบ่มาละบ่มัน มีซ้ำนี่บ่
ตัดเท้าอย่างเดียว โอ้เอารถไม่บ่ รถอีกาตัว
เออเลยบ่
ไม่ทะเบียนมันออก
มาแล้วพี่น้องกำลังทยอยมานะครับ
ป่าผม
นี่บอก
มาแล้ว
สวัสดีค่ะ
มาแล้วค่ะ
ไม่มีโฆษณา
เขาไปช่วยร้านค่ะ
ไม่มี ก็สเต็ปกีไม่มี ไม่เหมียว
โอ๊ย โอ๊ย ก็ข้างน้องไม่แอดอ่ะ
พอดีแล้วนั่งแอมเด่นพุ่น
มาแล้ว
น้อง เมีย เจ้างามเลยมื้อนี้
มึงก็ยือคือเก่าสัน เออมึงกะรอขึ้นโลก
เจ้าเปลี่ยนไปแรงแต่หนองหาดมานี่เจ้าเปลี่ยนไปแห้ง
แม่ถามมาดูมันจะเลิกเยอะกี่โมง
เจ้าบ่เจ้าเจ้าเลยปืน เพิ่นแห้งเว้าอ่ะ
มาแล้วลูกชายกับลูกสาวคู่หูดูโอมานี่
แม่นค่ะ
ไปจัดเพลงคู่ให้ละ
ฮะ บ่อยากไปได้
เต้ย
ลูกหลายอยู่หั่น ลูกชายหลายคนโพด เนี่ยมันมาสั่น
แม่ตรงนี้ก็นอนได้นะ
ได้แต่ว่ามันต้องเอาไอ้นี้ใส่ก่อนเอา
ไม่เป็นไร
มันต้องเอาอันลั่งเอาอันกระเป๋าใส่ก่อนลูกมอง หนูก็ไปนั่งข้างหลังรอก่อน เพราะว่ามันนี้พี่ตัวเล็กมากมันบอ มาทางเขาเดินทางไกลหนูจะมานอนนะแม่ หรือหนูนอนได้อยู่นี่
ได้อยุ่แม่นะ แล้วก็นอน
เดี๋ยวมันมีอันกระเป๋าเดี๋ยวเราบอกอยู่หลังคนมีกระเป๋าบ่
บ่มีเขาบ่ได้เอาเดินทางไปมัน
บ่ก็ยามบอก
บอพี่อันพี่บางอยู่แม่
กับคุณ
เร็วๆไอ้
งากับน้อง
อะไร
คือกันแต่หู
นูมี่ละเด้ม่วง
แม่
พี่เกดมีแล้ว
ไม่หูเหมือนกันจริง
มะม่วงเมา
สมัยข่อยไปผมผอมเป็นจังซี่ล่ะ
ๆฮะ
สมัยข่อยจะจอยจังซี่ล่ะ
สมัยผมจอยๆจังซี่เราสั่น ข้างหลังไงลูก
สมัยใด
แม่แม่ ไปปาดละย่างว่าก้อย
อะไรเกดขยับไปให้นั่งให้น้องเพลงนั่งตรงนั้นลูกไปบอก เอาวินเนอร์ไปเอง
เนื้อว่างอยู่ครับที่นั่ง
พัดชี่ก็ไปเองไปแล้ว
เออนั่งไงว่างอยู่ว่างอยู่ไปเลยลูก
หลังพี่บ้างอยู่
ฮอตซี่นี่ไงนั่งฮอตซี่ก่อนไม่ทำอะไรเห็นใครหรอก
นี่เดียลูกไส้ข่อยนั่งอยู่นี่ คู่หูดูโอนี่
นั่งไป
มีฮะสิ
กับเตยรังสีมัน มือขึ้นกับนอนน้ำกันครับไอ้าย เตยมาแต่มือขึ้นนี่บอก
มาถึงเช้าแม่
อ๋อมามือเช้าแสดงว่ามือขึ้นนอนผู้เดียวบ่ลูก
ครับ
เป็นยังไงยานบ่
บ่
สงสารมาโยนหาคู่เตอว่าติดป้ายไว้หน้าห้องไว้น้องให้น้องแน่ ห้ามกระเทยกวน
เออล่ะ
ฮะ
ติดยันไว
กระเทยเด้บ่เป็นผี
กระเทยอยู่นี่จังไหนกับโบอยู่เมียแห้งหลาย
โอ้ย
แห้ง
ถ้าเป็นยันก็ต้องยัน
ผู้เดียวข้างหลัง มีนั่งข้างในหรือข้างนอก
เปิดร้านก็ได้
เนี่ยคือก็ปล่อยได้หนุนเพื่อนรักปล่อย ไส้แก่
เบิร์แล้วนะ
ทำไง
เหลือไป
เบิร์แล้วเบิร์แล้ว
เมื่อละครับ
วินเนอร์ไปเองมาหุ้ยนุ่งนิ้งเด้อ
บอก
เข้าห้องน้ำ
เอา
เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยตรงนี้
มันมาปุ่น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 เลยได้
เมื่อเช้าก็ให้กูเตอร์พาไปตัดชุดนะคะ ขอบคุณแม่เคนนะคะ แม่เคนเป็นอยู่ออสเตรเลียเลยเนาะ แม่เคนออสเตรเลียตัดชุดให้น้องสองชุดนะคะ
ฟันสลายตุ่มมะมาข่อย มากิน
นั่นเด็กมันถือว่ากินนั่น หมากินที่
คนละถ้วย
บ่
เอาอีหลีบ่
อีหลี โอ้ย พอได้
มันอีฮอดจริง ซื้อข้าวมันไก่มาฮอดบ่ได้ซะแตก หมากินของเพิ่นเบิด เหลือแต่น้ำจิ้มไว้
คนบ่ได้สิแตกหมากินบ่
หมากินเบิดมันสูนมาสั่นเลย ไปสูนจนสั่น
น้องแนนคนสวย ช่วงนี้ใส่หมวกทุกวันนะ ทีมงานเราก็จะเดินทางนะคะ วันนี้ทำการแสดงอยู่อำเภอนาแก จังหวัดนครพนมหรือสกลหรือนาแก นครพนมนะคะ ไปให้กำลังใจทีมงานแสงทอง
เพราะว่า 22 มันจะล่าไง
ได้นะคะ ลูกๆไปกันครบทีมจ้า เนาะ แล้วเราก็จะเดินทางกันแล้วนะคะ อีเขียวมึงเศร้าใครเหรอบอก ฮะ
เศร้าแล้ว เฮ็ดอะไรอยู่
ก็ไปกันเลยนะ เดินทางโดยโชเฟอร์คนหล่อค่ะ ได้เด้อ ได้